ตา อายตนะภายใน อย่างนี้นะครับ <laughs> แต่ว่าปกติเหมือนกับว่าไม่ได้รักใคร่อะไรให้ความที่ซึมซาบ ชิน นะครับ หลุด หรือว่าแตกทำลายไปเมื่อไหร่นั่นแหละถึงได้รู้สึกกันนะครับ <coughs> ปุถุชนคนพาลเหล่านั้นจึงถูกกระแสตัณหานั่นแหละพัดพาไป เพราะตัณหาเนี่ยเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นะตราบใดที่ยังมีตัณหาตัณหาก็พาไปนะ พาไปไหน พาไปเกิด นะครับ ท่านทั้งหลายจะเห็นว่าคนที่ไม่มีตัณหาคือผู้ที่ละตัณหาได้เป็นพระอรหันต์ นะ ท่านจะไม่เกิดอีก ภพนั้นชาตินั้นของท่านเป็นภพสุดท้ายชาติสุดท้าย เพราะจะไปภพใหม่ชาติใหม่ต้องมีตัณหาพาไป นะพาไปไหนตัณหานะที่ว่าพาไปก็ไปใน ไอ้จิตสันดานความสืบต่อในจิตนั้นของท่านนั่นเอง ถึงเวลาก็ทำความเกิดให้ปรากฏ คือท่านตายแล้วสิ้นอายุแล้วแต่ตัณหาที่เหลืออยู่ นะร่วมไม้ร่วมมือกับกรรมดีกรรมชั่วที่ท่านทำไว้ ทำให้ท่านเกิดอีกนี่เป็นอย่างนี้ พอเกิดอีกอะไรตามความเกิดสายติดตามความเกิดมา แก่ เจ็บ ตาย นะอย่างนี้นะครับ เกิดมาแล้วเป็นหนุ่มเป็นสาวไม่แก่ ในที่สุดก็ไม่ตายมันไม่มีทาง นะครับ ไปในสำนักไหนวัดไหนก็บอกว่าวิธีปฏิบัติสำนักนี้เป็น ไปสู่ความเป็นอมตะไปเกิดในดินแดนนิพพานเป็นหนุ่มเป็นสาว ไปตลอดไม่มีวันตายอย่างนี้นะครับก็ขอให้ทราบว่า เป็นโฆษณาชวนเชื่อหลอกเอาตังค์ท่านทั้งนั้นนะครับ ว่ากันตรงไปตรงมานะคนเราเกิดมาแล้วไม่แก่ไม่ตายไม่มี นะครับ เพราะว่าชราก็ดีมรณะก็ดี นะเป็นสิ่งที่ติดตาม ชาติความเกิด นะครับ ให้เกิดเฉยๆไม่แล้วไม่มีอะไร ตามมาอย่างนี้ไม่มีหรอกนะครับ เพราะเป็นธรรมดาของสังขารเกิดขึ้นมาแล้วก็ต้องถึงความย่อยยับไปด้วยอำนาจชรามรณะ และระหว่างนั้นก็ยังมีความทุกข์ตอน อีกนะครับกว่าจะถึงวาระตายนี่ไงจึงไม่พ้นจากความเกิดความแก่จากความตายจากความเศร้าโศกนะครับ เกี่ยวกับบุคคลหรือว่าเข้าของอันเป็นที่รักวิบัติพลัดพรากไป จากความร่ำไห้รำพัน ร่ำไห้รำพัน คนเราพอถูกความโกรธ ความเศร้าโศก แผดเผาอยู่บ่อยๆนะครับก็ถึงกับ ร่ำไห้รำพันออกมาได้ บางทีก็ไม่บ่อยหรอกสักอึดใจเดียวแต่นั้นเอง นะ งงอยู่สักพักหนึ่งพอรู้ว่าอะไรเป็นอะไรก็ซัดโทเลย นะ ไอ้ความร่ำไห้รำพันเขาเรียกว่า ปริเวทนา นะครับ ปริเวทนาความบ่นเพ้อรำพันนะ ถ้าเป็นทุกข์ก็เรียกว่าปริเทวทุกข์นะครับ พูดถึงไอ้ความร่ำไห้รำพันเนี่ย นะถ้าหากว่าไม่เป็นกับเราซะเองไปดูคนอื่นบางทีมันน่าขันนั่นกัน นะครับมันน่าขันเหมือนกัน คือว่า คนที่ตายนะครับไอ้ก่อนหน้านั้นไม่เคยดีเลย นะ พอตายเข้าเท่านั้นไอ้ความดีคนนั้นปรากฏเป็นแถวเลย นะครับ อย่างนี้แหละเขาเรียกว่าปุถุชนคนพาล นะ มันมีอยู่คนนะครับ แกมีลูกชาย แล้วแกก็ เดือดร้อนไอ้เพราะการกระทำของลูกชาย เดี๋ยวต้องขึ้นโรงพัก นะ ไปให้ว่า สัญญากับตำรวจว่าจะดูแลลูกให้ดีกว่านี้ อะไรต่ออะไรเขาเห็นว่าอย่างเป็นเยาวชน นะให้อบรมดูแลไปกว่านี้ แล้วก็ไป อะไร ไปเซ็นชื่อรับรอง นะโรงพักนั้นโรงพักนี้อยู่เรื่อยเลยนะครับบางทีก็ ถึงกับ นอนห้องขัง นะเขาจะไปขังอยู่เกี่ยวกับว่า เมาแล้วเพื่อไปทะเลาะทุบตีกับคนอื่นเขา นะก็อยู่ที่ติด ตารางอยู่หลายวันก็ถึงจะได้ รับการปล่อยตัวออกมา นี่แหละ ต้องมีเรื่องจะอยู่อย่างเนี้ยตลอดเลยนะครับ บางทีก็เสียเงินเสียทอง ให้ ไปให้กับอีกฝ่ายก็เพราะว่าไปเสียการพนันแล้วก็ไม่มีเงินจะให้เขาก็จะเล่นงานเอาตายแกก็ต้องหาเงิน ไปให้อะไรอย่างนี้นะครับ วัน ถูกแทงตาย นะถูกแทงตายแล้วไอ้ ไปร้องไห้อยู่ในงานศพนะครับ ไอ้คำบ่นเพ้อรำพันนะ บางทีมันน่าขันจริงๆนะ แม้ มันดีกับแม่เยอะแม่ยังนึกถึงอยู่เลยนะลูกนะไอ้วันที่ลูกกลับมาบ้านวันนั้นนะหิ้ว ไอ้ก๋วยเตี๋ยวด้านหน้ามาให้แม่ห่อ นะครับไอ้มันทำเลวไว้เยอะแยะ นะครับไอ้ซื้อร้านหน้ามาฝากห่อเนี่ยถือเป็นความดีซะเหลือเกินนะ แต่ซึ่งถ้าเขาไม่ตายจะไม่นึกถึงหรอกข้อนี้ เขาถึงได้บอกว่าคนไม่มีปัญญาหรือคนพาลเนี่ยนะครับชอบหาเรื่องให้ตัวเองได้เดือดร้อนเสวยทุกข์มากยิ่งขึ้น นะครับเป็นอย่างนี้เสมอก็น่าจะเป็นอย่างนี้นะ ใครก็ตามตายไปนะถ้าเราเป็นคนฉลาดเราต้องมีอุบายวิธีอย่าให้มันมีความโศกเกิดขึ้นครอบงำ หรือเกิดขึ้นครอบงำ ได้อยู่ไม่หมดสุดวิสัยที่จะให้มัน หมดจด บริสุทธิ์ได้สิ้นเชิงนะครับก็ให้มันบรรเทาที่สุดให้มันมีน้อยที่สุด นะนั่นทำยังไง นี่แหละ พอใครตายนะครับพยายามนึกถึงความเลวของเขาเอาไว้มากที่สุดมันถึงจะบรรเทาได้ นะไอ้นี่กลับไปนึกถึงความดี นะถ้าไปนึกถึงความดีก็ตายกันเลยแล้วถ้าคนนั้นคนที่ตายนะมีแต่ ความดีงาม มาอยู่เรื่อยอย่างไงถูกทำถูกใจเรามาอยู่เรื่อยแล้วจะเป็นยังไง น่ากลัวเราแย่นะ แย่นะเสียสติเอาได้ นะครับอ้าวมันมีคนบ้าเพราะเหตุนี้นะ เพราะลูกแกเรียนดีอะไรดีแม้ได้รับเกียรติได้รับบัตรชมเชยมาตลอด นะมาเป็นโรคเกี่ยวกับสมองตาย คิดดูสิครับ เขานับถือคริสต์ นะเอาโรคไปฝังอยู่แถวแถว อะไรนะ สามพราน ไปปลูกบ้าน เพื่อจะได้อยู่ใกล้หลุมศพลูกที่นั่น นะหมดก็เลยในชีวิตไปทั้งผัวทั้งเมียไม่ทำงานทำการอะไรกันแล้ว ให้ทำถือทำไมถึงขนาดนั้น นั่นก็แสดงว่ามองเห็นแต่ความดี นะมันก็เลยเป็นเหตุให้เศร้าโศก นะ ถ้าเป็นอย่างนี้จะให้มองเห็น ไอ้ข้อเสียของเด็กบ้างคงลำบากแต่แล้วเด็กมันดีมาตลอด นะครับ <coughs> นะพระพุทธเจ้าตรัสไว้อีกสูตรหนึ่งเหมือนกับว่าท่านมองโลกในแง่ร้าย นะท่านบอกพยสูตรภัย แม่ก็เป็นภัยของลูกลูกก็เป็นภัยของแม่ คือลูกดีนะ ความประพฤติดีหมดจัดทุกอย่างนะเป็นภัยของแม่นะ คือเป็นเหตุให้แม่ต้องเศร้าโศกในเมื่อเขาจากไป ไม่ยังไม่ทันจากแล้วก็เจ็บไข้ได้ป่วยตอนนั้นนะแม่ก็จะตายเอาไว้ได้ นั่นไม่ใช่ภัยเหรอไม่ใช่ของน่ากลัว นะแล้วแม่ก็เป็นภัยสำหรับโลกอีกถ้าแม่ดีทุกอย่าง ลูกอยู่ด้วยแล้วมีแต่ความสุข นะครับ มีแต่ความสุขมีแต่ความอบอุ่น นะถ้าแม่ตายโอ้โหลูกก็เอาแต่เศร้าเอาแต่โศกไม่ต้องได้ทำอะไรกันแล้วเพราะฉะนั้น แม่ดีก็ดีนะแทนนี่ <laughs> กลับเป็นภัยแก่โลก พระสูตรนี้ที่ท่านสอนก็เพื่อแนะนำว่าเพราะฉะนั้นบัณฑิตไม่พึงทำสัตว์สังขารให้เป็นที่รัก เพราะว่าความรักเนี่ยมันก่อความทุกข์ นะครับ ไอ้ความรักเนี่ยมันมองเห็นไอ้สิ่งที่ตัวเองรักในด้านดีไปหมดเลยไง นะครับก่อความทุกข์ โดยเหตุนี้ แทนที่จะรักอย่างนั้นนะครับยึดว่าเป็นแม่เป็นลูกกันมันไม่รักอีกแบบก็ได้เมตตาก็ด้วย ไมตรีจิตด้วยแค่นั้นกันก็ได้ นะ ทีนี้ก็ยึดติดนะครับ จากความทุกข์กายเพราะเกิดมาแล้วนะครับก็ต้องมีความทุกข์กายอย่างเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างนี้นะครับ จากความทุกข์ใจ เนื่องจาก เสวยอารมณ์ที่ไม่น่าปรารถนา จากความคับแค้นใจ นะ อันนี้ก็ชัดอยู่แล้วความคับแค้นใจนะ อุปายาสว่างั้นนะครับ ความจริงนะอุปายาส น่าจะแปลว่าทอดอะไรตายอยากแต่ไม่มีใคร แปลอย่างนี้นะครับ ท่านบอกอุปายาส อุปมาเกี่ยวกับอุปายาสไว้อย่างนี้นะครับมันเหมือนหญิงผู้หนึ่งนะ มีลูกสามคนลูกชายสามคนที่ไปกระทำผิดต่อพระราชา นะ พระราชา ก็รับสั่งให้ประหารชีวิต นะลูกสามคน แม้ทาสามีด้วย นะเกี่ยวกับว่าไม่อบรมลูกให้ดี นะครับ โดยตนเองเห็นลูกถูกประหารตายไปทีละคนละคน ไอ้จิตใจมันจะ สักแค่ไหนนะครับที่จะเสวยทุกข์ทางใจสักแค่ไหน นะครับ ทีนี้ ภัยนี้อาจจะตกมาถึงเราอีกก็ได้อาจจะรับสั่งให้ล่าตัวเราไปประหารอีกก็ได้ก็หนีกระเซาะกระเซิง นะครับ ระหว่างนี้กระเซาะกระเซิงได้นึกถึงลูกก็ร้องไห้ นึกถึงสามีก็ร้องไห้คร่ำครวญอะไรถึงไป นะครับไอ้ตรงนี้ก็เป็นปริเวทนาการ นะ ก็อุตส่าห์ ทำแพผูกแพเข้าก็ถ่อแพไป นะไปถึงฝั่งโน้นได้กะว่าจะหนีพอขึ้นไปเท่านั้นก็ฝนตก ฝนตกก็จำเป็นต้องหลบฝนใต้ต้นไม้ พอเข้าไปหลบฝนใต้ต้นไม้นะครับ ก็เดี๋ยวก่อน ข้ามขั้นตอนไปนิดแพ นะพายุพัดจัดเพราะใกล้จะฝนตกไอ้แพนั่นก็แตก นะเหมือนเอาแต่ซ้ำเติม แพแต่ก็จำเป็นต้องว่าย น้ำไปอย่างทุลักทุเลกว่าจะถึงฝั่งพอถึงฝั่งแล้วนะครับ อยู่บนฝั่งสักพักลมโกรกตัวเริ่มแห้งฝนกลับเทลงมาเทลงมาก็ต้องหลบฝน นะทนหนาว ไม่ไหวก็ไปหลบใต้ต้นไม้นะครับพอหลบใต้ต้นไม้เอาอีกแล้วนะครับ มดมันหนีน้ำมาอยู่ที่ต้นไม้นะก็ขึ้นไต่ตามเนื้อตามตัว พอถึงจุดนี้ผู้หญิงคนนั้นจะเป็นอะไรเป็นไป มดจะกัดก็ไม่มีความคิดจะปัดมดอะไรเลย อย่างนี้ก็เรียกว่าทอดอะไรตายอยากอุปายาสคืออย่างนี้ สำหรับคนที่เจอทุกข์หนักนะครับ ท่านทั้งหลายก็ยังไม่เจอนะ อาณาภาพขอกล่าวว่าเขาย่อมไม่พ้นจากทุกข์เพราะว่าที่กล่าวมาทั้งหมดเป็นเรื่องของทุกข์ ขอถวายพระพรนะใส่ถอถุงนะพิมพ์ตกกลายเป็นขอวายพระพรไป ขอถวายพระพรพระอริยสาวก ผู้มีธรรมอันได้สดับแล้ว ธรรมในที่นี้ก็คือโลกุตตรธรรม นะ อันได้สดับแล้วสดับในที่นี้คือบรรลุนะครับ ไม่ใช่ฟัง นะเพราะคำว่าสุตตะที่แปลว่าสดับมีอีกความหมายหนึ่งว่าบรรลุนะ ผู้มีธรรมอันได้สดับแล้วย่อมไม่เพลิดเพลินไม่ชื่นชม นะไม่ย่อมไม่ยึดติดอายตนะภายในและพระอายตนะภายนอกทั้งหลาย เมื่อพระอริยสาวกนั้นไม่เพลิดเพลินไม่ชื่นชมไม่ยึดติด อายตนะภายในและภายนอกทั้งหลายนั้น ปัญหาก็ย่อมดับไป ไม่ชื่นชมไม่ยึดติดก็เกี่ยวกับว่ามีปัญญาเล็งเห็น นะอายตนะเหล่านั้นตามความเป็นจริง ว่ามีอันเกิดขึ้น แล้วก็ดับไปไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา นะครับพูดง่ายๆว่าเจริญวิปัสสนาเกิดปัญญาเห็นความจริงอย่างนี้ นะเมื่อเห็นความจริงอย่างนี้ก็ไม่ยึดติด ไม่ยึดติดก็คือว่าไม่มีตัณหาเกิดขึ้นในอารมณ์นั้น ในอายตนะเหล่านั้นไม่ยึดติดอยู่บ่อยๆนะครับ ในที่สุดก็ย่อมถึงความสิ้นไป นะ เพราะตัณหาดับไปอุปาทานจึงดับ นะว่าตามปฏิจจสมุปบาท ที่ว่าเพราะตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานเพราะอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพเพราะภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะชาติเป็นปัจจัยจึงมีชรามรณะนะครับ อุปาทานความยึดมั่นก็คือตัณหาที่มีกำลังนั่นเองนะครับ ตัณหาเป็นไปอยู่บ่อยๆนะก็เกิดกำลังขึ้นเขาก็เรียกว่าอุปาทาน ทีนี้ตัณหาที่เกิดกำลังไม่มีโอกาสจะมีเพราะอะไรเพราะตัณหาที่อ่อนกว่านั้นมันดับไป นะเพราะอุปาทานดับไปภพจึงดับไป เพราะอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพภพในที่นี้คือกรรมภพ พูดง่ายๆว่ากรรมดีกรรมชั่วนั่นเองท่านเรียกว่าภพ นะ ทำไมถึงเรียกว่าภพ นะ เพราะว่า ทำให้มีทำให้เป็นนะครับ ภพ คือกรรมดีกรรมชั่วจึงดับไป เพราะภพดับไปความเกิดจึงดับไป นะเพราะว่าความเกิดของคนเรานะกรรมเป็นผู้สร้างปฏิสนธิวิญญาณ กันนะ เพราะความเกิดดับไปความแก่ความตายความเศร้าโศกความร่ำไห้ รำพันความทุกข์กายความทุกข์ใจความคับแค้นใจจึงดับไปเพราะทุกข์เหล่านี้มาจากความเกิดติดตามความเกิดถ้าไม่มีความเกิดทุกข์เหล่านี้ก็ไม่มี นิโรธความดับแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีได้โดยประการดังกล่าวมานี้ขอถวายพระพร นิโรธชื่อว่านิพพานอย่างที่กล่าวมานี้ พอมาถึงตรงนี้พระเจ้ามิลินก็ทรงยอมรับ นะกล่าวว่าพระคุณเจ้านาคเสนท่านตอบสมควรแล้ว นะท่านทั้งหลายอาจจะ ฟังลำบากอยู่นะครับ ว่า พระนาคเสนยกเอาเรื่องของปฏิจจสมุปบาทว่าพระตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานเป็นต้นมาเป็นเครื่อง เทียบเคียงให้เห็นว่านิโรธกับนิพพานเป็นอันเดียวกันนั่นอย่างไรนะครับจะพูดซะหน่อยนะ <coughs> คำว่าเพราะตัณหาดับไปอุปาทานจึงดับไปภาษา บาลี นะ ตัณหานิโรธาเพราะตัณหาดับไปนะครับ อุปาทานะนิโรโธ นะครับ พูดคู่เป็นคู่กันเป็นเหตุเป็นผลกันนะครับ นะเพราะตัณหาดับนะครับ แต่ตัณหาดับ อุปาทานจึงดับ ก็แสดงว่าตัณหาเป็นเหตุของอุปาทาน นะความดับของเหตุเขาเรียกว่านิโรธ นะเท่านั้นเอง แต่ความดับของผลคืออุปาทานเขาเรียกว่านิพพาน นะครับ นะ ทีนี้เพราะอุปาทานดับไป นะภพจึงดับไปอีกนะครับอุปาทานก็มาตั้งในฐานะเป็นเหตุอีก นะครับความดับอุปาทานเรียกว่านิโรธ นะครับ ความดับของภพอันเป็นผลของอุปาทานเรียกว่านิพพาน นะครับ นะทีนี้มีอย่างนี้อีกนะ เพราะภพเป็นปัจจัยจึงมีชาตินะเพราะภพดับไป นะชาติจึงดับไปคราวนี้ นะความชาติก็เป็นเหตุ นะครับไอ้อะไรนะภพเป็นเหตุชาติเป็นผล ความดับไป ของภพ ซึ่งเป็นเหตุเรียกว่านิโรธ ความดับไปของชาติซึ่งเป็นผล เรียกว่านิพพานนี่อย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นอันว่านิโรธกับนิพพานเป็นอันเดียวกันต่างกันแต่วาระที่ควรจะเรียกโดยชื่อนั้นๆนะเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ก็เป็นอันเราไม่ได้ต่างอะไรกันนะนิโรธกับนิพพานเป็นอันเดียวกันนะครับ
ครั้งที่หา
ครับ
นิโรธกับนิพพานเป็นอันเดียวกันต่างกันแต่วาระ
วาระที่จะเรียกควรจะเรียกชื่อว่านิพพานหรือควรจะเรียกชื่อว่า นิโรธนะครับ ในอริยสัจสี่นิพพานเรียกว่านิโรธเพราะในคำอธิบายนะครับ นะเอาก็จริงๆดับตัณหาอันเป็นเหตุของทุกข์ นะ หมายเอาดับสมุทัยซึ่งเป็นเหตุ จึงเรียกว่านิโรธ นะครับ ถ้าหมายเอาดับทุกข์ดับตัวทุกข์ก็เรียกว่านิพพานไป อย่างนี้ก็ได้นะครับ ไม่มาทางปฏิจจสมุปบาทให้เยินเยอะก็ได้นะครับ ปัญหาที่เก้านิพพานะละพนะปัญหา พระราชารับสั่งถามว่าพระคุณเจ้านาคเสนบุคคลย่อมได้พระนิพพาน กันทุกคนหรือ นี่ ได้พระนิพพานกันทุกคนหรืออย่างนี้นะฟังให้ดีนะ เพราะว่ายังมีคนไทยจำนวนไม่ใช่น้อย เข้าใจว่า เราเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารวัฏ หลายครั้งหลายหนเข้าก็ถึงนิพพานกันไปเอง นะครับไม่เชื่อลองไปดูตามหนังสืองานศพสิคำไว้อาลัย นะครับ เขา เขียนคำไว้อะไรไม่ทราบว่าเพื่อประโยชน์อะไรคงจะเป็นเพื่อจะเป็นการปลอบใจ พวกญาติหรือแม้กระทั่งตัวเอง นะ อะไร น้องถ้าคนตายนะเป็นน้อง ก็เป็นอันว่าน้องใกล้นิพพานก็ไปอีกชาติหนึ่งแล้วนะน้องนาย คือว่าตายเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องเสียหายแค่ทีเดียว นะตายแล้วก็ได้ใกล้นิพพานก็ไปอีกชาติใกล้ถึงก็ไปอีกชาตินะครับ นะคนที่พูดอย่างนี้เขียนคำไว้อะไรอย่างนี้ นะเพื่อนคุณสารพีก็มี เพื่อนที่เป็นอาจารย์ด้วยกันตาย อาจารย์ที่เป็นผู้หญิง พาแม่ไปฟังธรรมตัวเองก็ฟัง นะครับแต่พูดอย่างนี้นะ ว่า อาจารย์ ก็เป็นอาจารย์ด้วยกันอาจารย์สมศรี ตายก็ใกล้นิพพานเข้าไปอีกชาตินะครับ เสียแรงเรียนมามันตื้นเหลือเกินนะในความรู้แค่นี้นะครับไม่ทราบว่าเป็นเพื่อนกับคุณสารพีได้ยังไง
อาจารย์คะแล้วตอนที่จะพูดว่านิพพานนะปัจจโยโหตุอะไรเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
ถ้าจะเป็นเหตุให้ใกล้นิพพานเข้าไปอีก
นั่นสินะน่าคิดนะ ครับ เวลาทำบุญทำกุศลแต่ละครั้ง ลองไป ยืนใกล้ๆคนที่ กำลังอะไรเขาเรียกอะไรกำลังส่ง บุมบุมบัมบัม นะไอ้คำสุดท้ายอย่างเงี้ย นะขอให้เป็นปัจจัยส่งให้ข้าพเจ้าได้ถึงซึ่งพระนิพพานเถิด นะ เสร็จจากไอ้พิธีบุญนั้นแล้วไปไหนนะครับ ก็ไปตามตลาดหุ้น ไปตามศูนย์การค้าไปติดต่อธุรกิจเก็งกำไรได้มากที่สุดอะไรอยู่อย่างเงี้ยนะครับ วุ่นวายกับไอ้เรื่องจะได้นั่นได้นี่ได้โน่น นะ ไปพระนิพพานเนี่ยก็มีแต่ว่าปฏิบัติบรรเทาความอยากได้ นะให้มันลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งหมดความอยากได้ในอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง แต่นี่ได้ไอ้นั่นก็อยากไอ้นี่ก็อยากไอ้โน่นก็อยาก รถก็อยากเปลี่ยนบ้านก็อยากจะเปลี่ยน นะครับ อยากเปลี่ยนไปหมดเมียก็ยังอยากเปลี่ยนไปบางทีนะครับ นะแต่ว่านิพพานปัจจโยโหตุปัตโถนะ นะครับแล้วจะไปได้ยังไงล่ะ อีกประการหนึ่งการจะไปพระนิพพานนะครับก็ด้วยอาศัยข้อปฏิบัติการปฏิบัติ นี่เอาแต่อยากจะได้พระนิพพานแต่แล้วก็ไม่ปฏิบัติ แล้วจะถึงได้ยังไง นะครับ หรืออยู่แบบเดียวกันคนที่อธิษฐานสาธุ ขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง แต่ไม่เคยซื้อลอตเตอรี่ไม่ถูกยังไงนะครับขนาดซื้อแล้วโอกาสที่จะถูกมันยังยากเลย เหมือนกันเลยนะครับ ปรารถนาพระนิพพานแต่ไม่ปฏิบัติไม่มีวันได้ถึงนิพพานหรอก นะครับขนาดปฏิบัติแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะถึงก็ได้ง่ายๆ นะมันมีปฏิบัติผิดปฏิบัติถูกต้องอาศัยเวลาอบรมบารมีแม้ติดต่อกันหลายชาติอะไรต่ออะไร นะอะไรไม่จริง
ก็ได้พระพุทธเจ้าเขาสอนพอดีเขาก็สอนโยมพูดอะไรโยมไปทำบุญที่วัดเนี่ยตอนนี้อาหารเจไม่ชีไปให้วัด เขาก็บอกก็เอายกใน พวกพระสูตรนะคะมาพูดว่าทำทานเห็นไหมมีพระอริยสงฆ์แล้วก็ปรารถนาปฏิพานใช่ไหมฮะแล้วก็เห็นไหมเขาได้นิพพานเลยอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
แล้วอย่างนี้เราจะไปพูดแก้เขาฟังได้ยังไง
ไปแก้เขาฟังยังไง
คือไปอธิบายเขาฟังยังไงบางคนเขาก็
เนี่ย แม่ชีเรียนมาเยอะแยะแค่นี้แก้เขาไม่ได้ นะ
เผื่อเขาถามลึกซึ้งไงไม่ต้องกลัว
ไม่เห็นลึกซึ้งอะไรเลย ไอ้อย่างนี้ไม่ตอบอยากให้แม่ชีใช้ปรีชาสามารถของตัวเองแต่บ้าง <laughs> ได้นะไม่พยายามเองเท่านั้นเองนะ <coughs> เพราะฉะนั้นก็เป็นธรรมดาว่า พระนาคเสนจะไม่เห็นด้วยหรอกนะครับว่าบุคคลย่อมได้พระนิพพานกัน ด้วยกันทุกคนเนี่ยนะครับ นะจะได้ นะเพราะเหตุไรจึงได้เพราะเหตุไรจึงไม่ได้เนี่ยท่าน